สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ เที่ยวเมืองพระชนกจักรี ในคลิปนี้จะพาทุกท่านไปยังวัดถ้ำเขาวงค่ะ เราจะไปชมตลาดบริเวณหน้าวัดถ้ำเขาวงกันนะคะ ซึ่งวัดถ้ำเขาวงก็อยู่ที่อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีนั่นเองค่ะ และตลาดแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ในบริเวณใกล้ๆกับลานจอดรถของวัดถ้ำเขาวงนั่นเองนะคะ ซึ่งที่ตลาดแห่งนี้ก็จะมีเกษตรกรและก็ชาวบ้าน และก็กลุ่มเกษตรกรต่างๆนะคะนำผลิตผลของพวกเขามาจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมกันนะคะ นี่ค่ะ แม่ค้าเจ้านี้นะคะก็จะจำหน่ายในพวกของอะโวคาโดค่ะ มีหลากหลายพันธุ์นะคะ แล้วก็มีสินค้าพื้นเมืองเยอะแยะมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเงาะนะคะ เป็นพืชผักเนาะ ที่ อุทัยธานีนะคะ ก็จะขึ้นชื่อในเรื่องของพืช ผักและก็ผลไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วย เป็นสับปะรด เป็นเงาะนะคะ ทุเรียนก็มีนะคะทุกคน แล้วก็นี่ค่ะ หน่อไม้ค่ะ ที่นี่จะมีป่าเยอะนะคะ แล้วก็จะมีหน่อไม้ขึ้นเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน และก็สินค้าที่วางจำหน่ายนะ ก็จะมีราคาไม่แพงนะคะทุกคน ในการออกเดินทางท่องเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆนะคะ นอกจากเราจะได้ไปพบเห็น ไปเยี่ยมเยียนสถานที่ที่เรายังไม่เคยไปแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่ หลายๆท่าน ชื่นชอบมากก็คือการได้ไปเดินชมตลาด ของสินค้าพื้นเมืองนะคะ ซึ่ง บางท่านก็อุดหนุนค่ะ อุดหนุนเกษตรกร อุดหนุนแม่ค้ากลับมานะคะ ซึ่งการที่เราอุดหนุน พวกบรรดาแม่ค้าทั้งหลายต่างๆเหล่านี้นะ ก็เป็นการต่อชีวิตต่อลมหายใจของพวกเขาค่ะ ทำให้พวกเขามีกำลังใจที่จะผลิตสินค้าต่างๆออกมาจำหน่ายให้กับพวกเราเนาะ แล้วก็ยังเป็นการช่วยพัฒนา ชาติได้อีกทางหนึ่งด้วยนะคะ ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ บางท่านนึกว่าเป็น อะไรนะเป็นน้ำผึ้งนะคะที่จริงไม่ใช่น้ำผึ้งนะคะเขาเรียกว่าไซรัปค่ะเป็นไซรัปจากกล้วยนะคะซึ่งบัวบุษบงก็ไปที่ตลาดแห่งนี้หลายครั้งมากๆเลยนะคะ ก็ไม่เคยสังเกตเนาะ ครั้งนี้ก็เลยลองไปถามเห็นทีแรกก็นึกว่าน้ำผึ้งค่ะทุกคน ก็ลองไปถามแม่ค้าเนาะ แม่ค้าบอกว่าเป็นไซรัปจากกล้วยค่ะนี่ค่ะ แบบนี้เนาะขวดเล็กๆนี้นะคะขวดละ40บาทเท่านั้นเองค่ะ เมื่อเปิดขวดออกมานะคะก็จะได้กลิ่นหอมค่ะเป็นกลิ่นหอมจากกล้วยค่ะทุกคน ที่เห็นอยู่นี้ก็คือมะนาวฝรั่งเนาะหรือที่เราเรียกกันว่าเลมอนค่ะ ขายถุงละ30บาทเท่านั้นเองค่ะทุกคน ไซรัปจากกล้วยนี้นะคะก็จะมีคุณสมบัติคล้ายๆกับน้ำผึ้งเลยนะ เวลาเราจะทำอาหารเนาะเราก็สามารถที่จะ ใช้ไซรัปจากกล้วยนี้ใช้แทนน้ำตาลปรุงอาหารได้ค่ะ ที่อุทัยธานีนี้นะคะก็จะขึ้นชื่อในเรื่องของกล้วยนะคะก็จะมีกล้วยหลากหลายสายพันธุ์นะ แล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์จากกล้วยจำหน่ายเยอะแยะมากๆเลยค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นหน่อไม้นะคะเป็นหน่อไม้ซึ่ง ผ่านการนึ่งแล้วนะคะจะเก็บไว้ได้นานเนาะ ซึ่งกล้วยที่นี่นะคะก็จะมีทั้งเป็นกล้วยตากนะคะแล้วก็เป็นไซรัปจากกล้วยนะแล้วก็จะเป็นกล้วยฉาบนะคะนี่ค่ะกล้วยฉาบรสชาติดีทีเดียวเลยนะคะทุกคน ก็อยากจะ ขอเชิญทุกๆท่านนะคะถ้าท่านได้ออกไปท่องเที่ยวยังที่ต่างๆเนาะ ท่านที่พอจะมีกำลังก็ขอให้อุดหนุนสินค้าจากเกษตรกรด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเขานี่พริกนะคะถุงละ20บาทเองค่ะเยอะมากๆเลยค่ะทุกคนเนาะ ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือสินค้าที่จำหน่ายอยู่บริเวณด้านหน้าของ วัดถ้ำเขาวงนะคะขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป และก็มาเดินเที่ยวตลาดหน้าวัดถ้ำเขาวงด้วยกันนะคะหากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะขอกำลังใจให้กับบัวบุษบง story นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ และก็อย่าลืมนะคะ ออกท่องเที่ยวคราใดก็ให้กำลังใจผู้ผลิตผู้ประกอบการ ด้วยการอุดหนุนสินค้าพื้นที่กลับมาด้วยนะคะ เดินทางท่องเที่ยวด้วยความมั่นใจอย่าลืมนะคะ สวมแมสไว้ตลอดเวลาแล้วก็หมั่นล้างมือด้วยค่ะ อย่าลืมด้วยนะคะ ใช้ช้อนกลางในการรับประทานอาหารค่ะ รวมทั้งต้อง รักษาระยะห่างทางสังคมกันไว้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ